สวัสดีแลนแลน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Feyroon Channel วันนี้นะคะก็มาพบกับเฟิร์นตี้ใส่อีอาเช่นเดิมนะคะทุกคน วันนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนรู้ค่ะ เราอยู่ในช่วงโควิดค่ะทุกคน เราก็เลยออกไปไหนไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วเฟิร์นเนี่ยก็อยากกินช็อกโกแลตมากๆ เฟิร์นอยากกินคุกกี้ฮะ ก็เลยเป็นที่มาของเมนูวันนี้นะคะ นั่นก็คือโอริโอค่ะ บิดชิมครีม แล้วก็จุ่มนม จุ๋มแค่นี้นะคะ แล้วก็มาพบกับความอร่อยแล้วค่ะทุกคน ก็อย่ารอช้ากันเลยนะคะ ให้หายคิดถึงกินกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากเราจะจุ่มนมก่อนเลยนะคะทุกคน จุ่มนมเข้าไปนะคะ อือหือ เราจะปิดชิมครีม จุ่มนม เฟิร์นจะใส่เข้าไปเลยนะคะ เพื่อให้มันนิ่ม อื้อหือ เพราะฉะนั้นเฟิร์นจะกินแบบนิ่มๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าแบบไม่ต้องยุ่ยมาก อืม โอ้ย ต้องกินให้ทันนะทุกคน ถ้าเกิดว่าจะใส่เข้าไปแล้วเพราะว่ามันยุ่ยเร็วมาก เพื่อจะใส่ไปสักสี่อันค่ะ แล้วก็จะค่อยทยอยทยอยกินแบบเร็วๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่ากินช้ามันก็จะยุ่ย ยุ่ย แล้วก็ยุ่ย นะคะ โอเค สวัสดีหลานๆ วันนี้ยายจะมากินโอริโอให้หลานๆดูนะจ๊ะเออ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  <laughs> โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยสนองนิดมากๆเลยนะคะ กับการกินโอริโอ้นะคะใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ feyroon ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าอ๋อสำหรับ TikTok ก็อย่าลืมกดหัวใจให้ feyroon ด้วยนะ โอเค ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ